โบวี่ขอโทษอ๋อมแจงปมวัคซีนแก้ขัด ลั่นไม่จำเป็นต้องแก้ตัวแทนรัฐบาล จากกรณีที่ดาราสาวอ๋อม สกาวใจได้โพสต์เดือดถึงวัคซีนเผยว่าวัคซีนดีๆก็มีให้ใช้ทั้งโลกนะ รู้ยัง เสียใจ โมโห โกรธ งง เพลีย pfizer moderna จนกระทั่งสาวโบวี่ อัฐมาเข้ามาคอมเมนต์ด้วยว่า พี่วัคซีนมันไม่ได้ซื้อปุ๊บได้ปั๊บค่า ขนาดเอกชนจัดหายังได้คิวนำเข้า โมเดอร์นามาไตรมาส 4 พี่ลอง search ข่าวอ่านรัฐจองแอสตรามาตั้งแต่ปีที่แล้ว รอนานจนไม่ทันการ เลยต้องเอา ซิโนแวคมาช่วยแก้ขัดไปก่อน ภายหลังได้เกิดดราม่าทัวร์ลงโบวี่ถึงข้อความที่ว่ารอวัคซีนนาน เลยต้องเอาซิโนแวคมาช่วยแก้ขัดไปก่อน ทำชาวเน็ตถึงกับอึ้งไปชั่วครู่ว่าช่วยแก้ขัด แต่คนที่ติดโควิดต้องเสียชีวิตไปกี่คนแล้ว ทั้งยังได้ต่อว่าสาวโบวี่เป็นสลิ่ม ล่าสุดสาวโบวี่ก็ได้ออกมาชี้แจงคอมเมนต์เผยว่า เรื่องโบไปคอมเมนต์ IG พี่อ๋อมเจตนาคือโบเห็นพี่อ๋อมกำลังขึ้นเรื่องวัคซีนที่พิมพ์ไป คืออยากให้พี่ใจร่มๆ ร้อนไปใจมันก็เป็นทุกข์ ซึ่งมีส่งข้อความส่วนตัวไปหาพี่อ๋อมด้วย โบไม่ได้มีความจำเป็นที่จะต้องแก้ตัวแทนรัฐบาล เพราะโบไม่ได้ทำงานให้รัฐบาล โบไม่ได้รู้เรื่องข้อมูลตื้นลึกหนาบางในการทำงานตรงนั้น แล้วโบก็ต้องออกมาออกหน้าแทนทำไม สิ่งที่พิมพ์ไปโบหมายถึงภาพรวม เรื่องวัคซีนว่าคนทั่วโลกต้องการวัคซีนในตอนนี้ และกำลังผลิตก็มีจำนวนจำกัด คือ demand กับ supply ไม่เท่ากัน ความล่าช้าก็เกิดขึ้นได้ โบไม่ได้พูดถึงเรื่องรัฐบาล แต่มันคือแค่ข้อมูลข่าวเรื่องวัคซีนที่อ่าน เขาเขียนไว้แบบนั้น ส่วนคำว่ารัฐบาลจำต้องนำซิโนแวคมาแก้ขัด ก็เป็นคำที่ในข่าวใช้เลยเช่นกัน ไม่ใช่คำที่โบคิดขึ้นมาเอง และมันก็ไม่ใช่การแก้ขัดเพื่อเอาชีวิตของคนมาเสี่ยง แต่มันเป็นการแก้ขัดเพื่อรักษาชีวิตคนไว้ก่อน ตามที่ในข่าวเขียน โบเข้าใจว่าตอนนี้ทุกคนกำลังร้อน และก็เข้าใจได้ถ้าจะเข้าใจผิดและไม่พอใจ โบต้องขอโทษที่ทำให้ทุกคนร้อนไปกว่าเดิมอีก ทั้งที่เจตนาที่แท้จริง คืออยากให้ใจเย็นๆกัน ปัญหาหนักอยู่แล้ว ความโกรธยิ่งทำให้ใจเป็นทุกข์และอาจจะไม่ได้ช่วยให้ปัญหาดีขึ้นค่ะ ต้องขอโทษพี่อ๋อมด้วยจริงๆที่ทำให้เป็นข่าวแบบนี้ค่ะ ภายหลังจากที่สาวโบวี่ได้โพสต์ข้อความออกไปก็มีแฟนคลับเข้ามาให้กำลังใจเป็นจำนวนมากเลยล่ะค่ะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ